สวัสดีจ้า สวัสดี มื้อนี้แม่น้องปีใหม่นะคะ ได้มานึ่งข้าว มื้อนี้ตื่นเช้านะจ้า ตี 5 พี่น้อง น้องปีใหม่ก็ยังบ่ตื่นดอก บรรยากาศช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวแบบบ้านๆ เบิ่งเตา เบิ่งบรรยากาศพี่น้องยังบ่แจ้งเด้ ฝากเด้อ ฝากช่องน้องปีใหม่ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียว เบิ่งคลิปนี้สิคึดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา คึดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไผก็ได้กลับช่วงปีใหม่ลงมาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ เห็นคลิปนี้คึดฮอดพ่อคึดฮอดแม่นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินแล้วเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เตาบ่มีดอกพี่น้อง เตามันแตกเละ